ทนายเจมส์ฟาดหลังไมค์ไม่ได้เจอลูกซ้ำอ้างลืมนาฬิกาค่ะฮือฮาอีกครั้งค่ะกับประเด็นที่ไมค์พิรัชต์และซาร่าคาซิงกินีก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตเข้ามาถามไมค์ทาง IG Story ว่าได้คุยกับลูกชายอย่างน้องแม็กเวลบ่อยขึ้นไหมตั้งแต่ซื้อนาฬิกาโทรศัพท์ให้โดยหนุ่มไมค์ตอบว่าได้แค่อาทิตย์แรกครับแต่ตอนนี้ติดต่อไม่ได้มาเกือบครึ่งเดือนแล้วคิดถึงพี่แม็กมากๆเลยครับต่อมา Facebook หนึ่งก็อ้างว่าเป็นญาติฝั่งซาร่าขออนุญาตอธิบายข่าวนี้ด้วยตัวเองค่ะขอความกรุณาเปิดใจถึงข้อความนี้ด้วยนะคะในฐานะคนใกล้ชิดและสนิทมากกับทางแม็กเวลเมื่อช่วง2อาทิตย์ที่แล้วโรงเรียนปิดเทอมน้องแม็กเวลจะต้องกลับไปเรียนหนังสือที่ภูเก็ตแล้วคือตัวน้องแม็กเวลเองได้ลืมนาฬิกาที่พ่อเขาซื้อไว้ให้ที่กรุงเทพซึ่งเหตุการณ์นี้จะโทษซาร่าก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของซาร่าที่จะต้องรับผิดชอบกับของส่วนตัวที่พ่อเขาให้ไว้กับน้องแม็กเวลเองอันนี้ถือว่าแม็กเวลต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พ่อเขามอบและสอนสั่งกันไว้ถึงจะได้ถูกและไม่ว่าอะไรก็ตามทางตัวคุณพ่อเองสามารถติดต่อสอบถามน้องแม็กเวลได้ตลอดจากทางญาติและทางตัวซาร่าเองแต่คุณพ่อเขาเลือกที่จะไม่ทำแต่มาโพสต์บอกสื่อแบบนี้มันคือสงสัยว่าทางคุณพ่อต้องการสื่ออะไรหรือเปล่าคะทั้งหมดทั้งสิ้นทุกคนก็ตีความไปอีกว่าเพราะว่าไม่ให้เงินอีกเหมือนเดิมหลังจากที่ทุกท่านอ่านโพสต์ออกมาแบบนี้ทางที่จริงๆแล้วทางฝั่งคุณพ่อนั้นควรไดเรกหาทางซาร่าถามเลยว่าทำไมติดต่อแม็กเวลไม่ได้อยากทราบเหตุผลเหมือนกันทำไมต้องให้สื่อออกมาถามแทนอีกด้วยค่ะงานนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอชมกันค่ะล่าสุดนี้ทางด้านทนายเจมส์ฝั่งของไม้ได้แชร์ข่าวข้างต้นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมข้อความว่ารับทราบครับผมลืมนาฬิกาไว้กรุงเทพจริงหรอเขาบอกว่านาฬิการุ่นนี้ต้องบอกตำแหน่งได้นะครับไม่รู้จริงไหมใครมีความรู้บอกที่จะได้บอกพ่อเขาให้ไปเอานาฬิกาให้ลูกอยากให้ลูกใช้โทรคุยกับคุณพ่อเนอะไม่ควรขวางกั้นความสัมพันธ์เรื่องนี้คงต้องตามกันยาวๆค่ะ